เดี๋ยวอ้ายสิพาไปส่งบ้าน
อ้าย
หึ
เฮาสองคนคบกันมาจักปีแล้ว
ก็ จะสองปีแล้วจ้ะ
เห็นบ่ล่ะ
หึ
สิสองปีแล้วเป็นหยังอ้ายคือบ่บายน้องจักหน่อยแน่มีแต่น้องนี่แหละเดี๋ยวก็หอมซ้ายเดี๋ยวก็หอมขวานะแหม่
โอ้ยเนาะ เก็บไว้วันแต่งตัวเนาะ แฮ่งใกล้วันหมั้นของเฮาแล้วเด้
เฮ้ย หูอยู่บ่
จ๋า
ซุ่มอื่นน่ะแหม่
หึ
หูจักกัน
อืม
หาวันเท่านั้นจังสิแล้ว
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่โอ้
อืม
อัน อ้ายส่งแค่นี้เด้อ
อ๋อบ่หอมจังเลยนี่หอมน้องแน่หอมแน่หอมน้องแน่นี่นะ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 
บ่หอม เอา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  จั่งซี้แหละ อ่าจุบให้จุบให้
จังสิบ่
จ้ะ
จังนี่บ่
จ้ะ ได้บ่
ผีบ่า
โอ้ อันอ้ายกลับบ้านก่อนเด้อ
อืม
คิดฮอดเด้อ
อืม กูนี่เนาะสิเหี่ยวตายแล้วนี่
อีลำเจียก มึงกับอ้ายบุญทิมเนี่ยก็คบกันมาแต่โดนแล้ว แล้วเป็นจังใดเนาะคือบ่แต่งงานกันจักเทื่อมึงเนี่ย
โอ้ยก็สิแต่งแล้วล่ะ เห็นว่าขอเก็บเงินจักหน่อย สามสี่มื้อก็แต่งแล้ว
โอ้ยสามสี่หมื่นก็แต่ง
อืม
กูถามอีหลีเด้อ มึงกับไอ้บุญถิ่มนี่ ได้กันหรอแมันบ่
เอ้ยเฮ้ยได้ยัง
สิว่าให้ฟัง
จังใด
เป่าละงึดงึดหาแม่
ได้แล้ว
กูว่าได้แล้ว
โอ้ยให้กูเว้าก่อน
เอาเอาเอากูถาฟังเลยมึง
มันเป็นแนวนี่ โอ้โหบ่อยู่กันสองคนไหม
เออ
แล้วบายมึงบ่
บ่ดิ
จบ
บ่
เฮ็ดหยังกระสานโอ้ย
เฮ้ย
กูเฮ็ดจังซี่เด้อ้ายอ้าย
อ๋อ
อ้ายจังซี่
น้ำใหญ่ไปนี่ก็บ่บ่แล้วบ่มีอารมณ์
เออเปิดเปิดบอกจังไดหรือเปล่าอืมมันบ่ดีนะมันบ่ดี
ปาด
จังซี่ล่ะ
หรือว่า ไอ้บุญถิ่มแล้วเป็นตุดวะ
เออ แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่า มันแบบนุ่มกับใหญ่
อืม
ด่ากับบักใหญ่
อืม
หน้าก็งาม
งาม
แต่ไอ้บุญถิ่มแล้วบ่เอากูว่าเป็นตุดอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่นมาแล้วพุ่นพุ่นพุ่นนะ
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่น
ว้าวแล้วก็มาเลย
นี่ทรงจูบทรงจูบทรงโอ้ย ทรงจูบ
อืม
โอ้ยผากผืนมึงเอ้ย
กูไปแล้วเด้อตัว
ว่าได้
อันเรื่องไรสาระอันสัญลักษณ์อันขี่หูดาบนี่เจ๊งภาคผุนไปใส่
ค่ะ
ไปแล้วเด้อ
เขามาบอกหลายปีเขายังมาท่านในบายเพิ่นสิไปอึบอึบอึบอีผากถืนมึงเอ้ย
แล้วเฮาอ่ะ
เฮาก็ยุงสิละบ่มีไผเอาดอก
บ่เอาหน้าลำเจียกอย่าเฮ็ดจั่งซี้โอ้
มันห
ยเดี๋ยวผู้ใดมาเห็นเขานี่เขาสิว่าลำเจียกบ่ดีเด้
อน
เอ
โอ้ยมันอย่างจกคือบ่
อ
ข่อยจะเชื่อในเมียมันมีอารมณ์อะเนี่ย
ลำเจียก อ้ายสิเว้าหยังสู่ฟัง คนเฮาอ่ะ พ่อแม่อ้ายเขาสอนไว้ว่า อย่าชิงสุกก่อนห่าม มันบ่ดี ต้องรักษาภาพลักษณ์ความเป็นไทยความเป็นแม่หญิงเนี่ยเอาไว้ รักนวลสงวนโต เอาจังสี่ หมั่นปุ๊บแต่งปั๊บเอาเลย จังสี่ดีกว่า
เห็นบ่ล่ะ
หึ
อ้ายก็สิแต่งกับน้องแล้วบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ทดลองเอากันก่อน
จ้า โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ต้องทดลองเอากันมือนั่นเลยแต่งปุ๊บกัดสวนเลย โอ
โอ๊ย้
ยมักมวนมักเอาเดี๋ยวอ้ายจัดให้มือแต่งพอมือแต่งปุ๊บบอกแขกในงานกลับบ้านไปให้เบิดเดี๋ยวอ้ายสิจัดลำเจียกให้ได้สมใจเลยทีเดียว
น้ำเจ้าแล้ว โอ๊ย เออ
ได้บ่ได้บ่จ้าเอาจังซี่บ่จ้า
เศร้าเอาซะเศร้าเอาซะ
โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ย
บ่บอกน้ำดอกเศร้าเศร้าเศร้า
เอ้า ไรสาระมึงอ่ะ
เฮ้ย เออ
บ่ได้จักเทื่อ
คอยนี่บอกขาดหงจักมือเดียวนี่โอ้ยรวบหัวรวบหางเลย
อุ้ย
อีหลี
มึงเฮ็ดจังไดวะ
ต้องคุยโดนดอกเสียเวลา
เออมึงเฮ็ดจังไดล่ะ
ต้องสอนบ่อ้ายอ้ายอ้ายซ้ายแน่ขวาแน่ขึ้น
ถ้ามัน อ้า
เออ
แน่ลงแน่สิบ่
เออจังสันละ
ลำเจียก ลำเจียก
เอาฮ่า
ลำเจียกจ๋า
พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ย
โอ้ย นี่ละมึง
คือว่า ขั้นขั้นขั้น
ไปก่อนเด้อ
คือสิได้กันก่อนสิแต่งแล้วล่ะมื้อนี่
เอ้ยระวังท้องก่อนแตงเด้อ
เป็นหยังคือแต่หัวแม่น อ๋อโม
ไปก่อนเด้อ
ให้มันได้เด้อแซ่บ
ว่ามันบ่ได้กันดอก
ๆเออ
ไอ้ ขับมาโจดแล้วเนี่ยคือว่าจอดจะเคลื่อนพันมองเปียวเปียวหลายมองแล้วดิเนี่ย
จ๋า หม่องเปียวๆมันสิมีแต่จังไดมันต้องไปในเมืองพุ่นล่ะ
อหย่างเทื่อแรกคือตรงเมืองเลยบอกมองนี่ก็ได้จอดได้ไหมเนี่ยมองนี่ล่ะ
เอ้าของจังซี่มันมีเฉพาะในเมืองเท่านั้นน้องลำเจียก
เดี๋ยว
ฮะ
จอดเลยจอดบัดเดี๋ยวนี้
โอ้ยจอดจอด
จอดจอด จอด ยัง
โอ้ยอิหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นหยัง
สัญลักษณ์จังสีจังสีจังสีน่ะแปลว่าจังไดนี่
เอา อ้ายสิพาน้องลำเจียกไปซื้อแหวนแต่งงานตัวเนาะเพราะว่าต้องเอาน้องน้องลำเจียกไปนำไปลองแหวนว่าใส่พอดีบ่ อันสัญลักษณ์นี่ก็คือแหวนอันนี้ก็คือน้องนิ้วน้องลำเจียกแล้วก็ใส่จังซี่ใส่จังซี่ใส่จังซี่
โอ้ย
<laughs>
มันโมแมน ซ้อนก่อยไปมีแห้งบอกโมแมนติ
บ่แม่นจ้ะ
อัน
ฮะ
อันหากเจ้าสิซ้อนไปมีแห้งเฮ็ดจังไดล่ะสัญลักษณ์อะ
สัญลักษณ์เอากันแม่นบ่จ้ะ
เออ
ก็เฮ็ดแบบนี้เด้ปุ๊บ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 นี่จังซี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจังซี่ แม่นบ่จ้ะ
โอ้ยบักเบิกบักท่าบักโอ้บักกูกีดโอ้ยกูเฮ็ดก็ข่อยแนวนี้โมแมนซ้อนข่อยไปมีแห้งติ
โอ้ โอ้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  ไปซื้อแหวนก็อ้ายบอกแล้วว่าต้องแต่งงานก่อนทางจังมีหยังกัน
โอ้ยไอ้กูไงก็ไปแนวนี่ไป
เป็นหยังโอ้ เป็นหยังไงเนี่ย
ไปเลย
ไปไหน
เสื้อแหวนนะแม่
เออเออไปก็ได้วะ
กูอดอีกแล้ว
ไปไหมมา มา
อยาก
พร้อมยัง ไป
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา P Presso Coffee ยี่สิบห้า in หนึ่ง มีสารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณภาพ และใช้ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ในหนึ่งซองจะมีส่วนประกอบ ยี่สิบห้า ชนิด ให้คนที่ชื่นชอบกาแฟได้ดื่มด่ำ ดื่มกาแฟ ดื่ม P Presso Coffee นะคะ สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด